นั่งที่เก้าอี้
อานิจจาวัฏสังขารา
อาวุโสอีกหนึ่งรูปเป็นผู้พิจารณาผ้าสี่มุมเจ้าภาพกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าทั้งสี่รูปด้วยความเคารพครับ
วางที่พานได้เลยครับวางเลยครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เจ้าภาพกราบนิมนต์พระน้องเป็นผู้พิจารณาผ้าไตร บางสกุลครอบครัว เจ้าภาพกราบนิมนต์พระคุณเจ้าด้วยความเคารพครับ
ที่ระวางเลยครับ
วางแล้วหันไปยืนข้างนี้ แล้วคนเชิญพานลงข้างล่างเลยครับ เราไปได้เลย
นี่องค์เดียว
องค์เดียวองค์เดียวครับองค์เดียวครับ
ไปบางสกุลเจ้าภาพกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าทั้งสองรูปด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
วัดเขาอีสานตามอาวุโสหนึ่งรูปเป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบางสกุลเจ้าภาพกราบนิมนต์พระพุทธ
นิจจาวัฏสังขาราอุปาท
มนต์ พระครูสมุกำพลอภิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดเขาอีสาน เจ้าภาพกราบนิมนต์พระครูวัชระ การรักษาที่โรงพยาบาลวัดเพลงจากนั้นทางโรงพยาบาลวัดเพลงได้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชบุรีได้รับการรักษาในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคุณแม่ส้วนได้จากลูกๆไปด้วยอาการอันสงบในเช้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีด้วยอกุศลกรรมใดที่ทางคุณแม่ เกษดาหรือคุณแม่ส้วน คงมั่นได้กระทำไม่ดีทั้งกายวาจาและใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้กับคุณแม่เกษดาหรือคุณแม่ส้วนคงมั่นด้วยเถิด อันแสนไกล ชีพของแม่ลาลับดับไปในคราวนี้ เปรียบเหมือนมีเมฆดำคลุมฟ้าใส ลูกหลานเหมือนดังถูกฟักดวงใจ หยาดน้ำใสไหลนองหน้า สุดแสนอาดูร ครับเรียนเชิญ ท่านประธาน เจ้าภาพกับนิมนต์ท่านพระครูไพศาลวัฒนกรเจ้าวาด วัดสังฆราชเป็นองค์ พิจารณาพระไตรบางสกุลผืนสุดท้ายและเป็นประธานในพิธีพระราชเพลิงฝ่ายสงฆ์เจ้าภาพกราบนิมนต์พระเดชคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
ครับในวันนี้นะครับ ท่านพระครูไพศาลนะครับได้นำ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับมา